สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกันนะครับ กับทีมงานอู่ไพฑูรย์การเกษตรคือเก่าแหละพี่น้องนะครับมื้อนี้นะครับ มาติดตั้งกันที่อำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับ จังหวัด นครราชสีมาเฮานะครับใกล้ๆบ้านนะครับกับบ่ไกลปานใดครับห่างจาก อู่เฮาประมาณ70กิโลนะครับ มาหอดตอกบ้านสวยๆในจักน้อยนะครับ มาหอดก็ ทำการติดตั้งนะครับ เป็นคูโบต้า50แรงนะครับ ตัวยกมันนะครับ เพิ่นสั่งพร้อมผานขุดนะครับนี่ครับผานขุดก็มีนะครับเพิ่นเอาผานขุดพร้อมนะครับ ผานขุดอูเฮานะครับเป็น ไปยิบซีได้พี่น้องเด้อนะครับ นี่ครับเพิ่นสั่งผานขุดพร้อมนะครับ นี่เดี๋ยวติดลองโยกให้เบิ้งนะครับ เจ้าของรถเพิ่นขับเองเลยนะครับ ครับ50แรงรถออกใหม่ๆเลยพี่น้องนะครับ เอ๊ะเอานะ นะครับ สั้นบักม่วงก็ได้เด้อคันมีบักม่วงนะครับผมนะ ครับตัวนี้เป็นมีตัวดีดผาเตะผาน้ำพี่น้อง นะครับ3อย่างแล้วก็ผาอีก50ผืนนะครับเพิ่นสั่งมานะครับ สั่งชุดใหญ่เลยนะครับเนี่ย ผา50ผืนนะครับ
แล้วก็กิน ครับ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 
นี่นะครับ ผู้ใดสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาเบิ้งนะครับ อยากได้แนวยกมันนะครับ หรือจะเป็นปากคีบนะครับ ปากคีบก็มีนะครับปากตัดหรือจะได้ 2 in 1 3 in 1นะครับ อยากได้แบบใดก็สั่งกันได้นะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาเบิ้งนะครับ นี่ ครับอู่ไพฑูรย์การเกษตรเขานะครับ บริการส่งถึงหน้าบ้านนะครับ ว่าอยู่ไกลอยู่ไกลได้อพี่น้อง ตับดิตับโหลดนะครับ หรือผู้ใดมีลานมันเด้อพี่น้องเด้ออยากได้ไอ้ แนวขาดมันลงรถนะครับติดต่อได้นะครับ รอบหน้านะครับ อาจจะ ไปส่งแนวขาดมันได้อพี่น้องนะครับ อยู่ที่อำเภอแวงใหญ่นะครับขอนแก่นนะครับ เป็นตัวขาดมันกระบอกเดียวนะครับ นี่สวยๆนะครับ แข็งแรงเลยนะครับ ปากคีบช่วงนี้ก็หลายนะครับ หลายคันนะครับ
การทุกข์
นะครับเป็นจอดเก็บเลยนะครับเขาเก็บ นะครับ โค้งสร้างนะครับเสมอหลังคารถนะครับเขาอูรถ เขาอูได้เขาก็อันนี้ก็เขาเก็บซ้ำได้เมดนะครับ เขาบ่เฮ็ดเสาสูงนะครับก็ตัวรถนะครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็น สายดึงโตเสือกดึงตัวเตะผานะครับ ดึงดีตับดีตับมาทิ้งผานะครับ control นะครับ ทุกอย่างใหม่หมดนะครับ
มันซื้อมันยังโทรหาหรอก
สวยงามแข็งแรงนะครับพี่น้อง
แต่อาจจะไม่บางทีก็จะไม่ใส่ดอกกับมือทุก ตอนเช้า
ถ้าผู้ใดสนใจแบบใดก็ติดต่อสอบถามเขามาเบิ้งนะครับ หรืออยาก อยู่ใกล้หมองใดนะครับ พี่น้องอยากเบิ้งตัวจริงตัวแท้ก็ไปเบิ้งใดนะครับ เบิ้งคลิปแล้วอ๋อบ้านนี้อยู่ใกล้นะครับ ไปเบิ้งใดนะครับ กับอู่ไพฑูรย์เฮานะครับ ติดตั้งถึงหน้าบ้าน บ่ว่าอยู่ไกลอยู่ไกลเด้อพี่น้องเด้อนะครับ นี่ก็ ฝนก็เริ่มลง ตกแบบต่อเนื่องนะครับ เดี๋ยวมันก็สิเน่าเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดท่านใดมีก็เฝ้าสั่งเด้อครับเด้ออย่า สิไปสั่งจ่อๆนะครับเดี๋ยวมันบ่ทันนะครับบ่ทันใส่งานเด้อครับเด้อเพราะคิวก็สิหลายนะครับ รอบต่อไปจะไปติดทางใดก็ถ้าติดตามชมเบิ่งนะครับเนาะ